อ๋อเขาเอาที่ใส่ทิชชู่มาให้ ที่เราเดินดูแต่อโซว่าต่อยังไงหนูคิดว่าถ้าหนูดูแล้วว่ามันน่าจะง่ายนะ หนูคิดว่าเขาเอาอุสองไอ้ด้านนี้อ่ะพับมาก่อนทั้งสองด้านเลย แล้ว ก็เอาด้านนี้ปิดไว้มาแล้วก็เอาอันนี้ออกห้ามให้มันติดแล้วก็เอาอันนี้ นี่สงสัยว่าตรงนี้อ่ะใส่ได้เพราะว่ามันมีเส้นมันขาดอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอามันเข้าไปเอง ถ้าคนมันไม่รู้ว่าเอาต่อยังไงแล้วคนก็มีแบบนี้อ่ะสามารถเข้ามา ที่คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วนี้ก็อย่าพึ่งนะคะเอาทิชชู่ แล้วอ่ะ แล้วก็เราเอานี้ออกก่อน ออกก็ดึงออกก่อนนะแล้วก็เอาทิชชู่ออกก็ออกก่อนนะคะถ้าเอาไม่เอาทิชชู่ออกแล้วพอเอาเข้าไปอ่ะเราเอานี้ออก เอาทิชชู่มันออกไม่ได้นะคะแล้วก็เอามันใส่เข้าไป แล้วก็เอาทำแบบนี้อีเส้นเดิมเลยนะเอาอันนี้ที่เข้า เอาด้านนี้ที่เข้ามา เอาอันนี้ ที่เข้ามา อ่ะเหมือนเดิมเลยนะคะทั้งสองข้าง เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วเราก็มีอันนี้แล้วมัน เฟซด้วยนะเขาสามารถรู้ได้นะว่าอันนี้มันใหญ่ขนาดไหนนะคะ แล้วเดินหนูตาวันนี้ไปที่ห้องของเก็บของหนูบาย